บอกเลยว่านะครับการใช้งานนี่สะดวกสบายแน่นอนนะครับมีระบบเซ็นเซอร์อัตโนมัติในการใช้งานด้วยถ่านอัลคาไลน์อีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่เปลืองพลังงานของไฟฟ้าแน่นอนนะครับติดตั้งที่ทุกสถานที่เลยว่าจะเป็นภายในบ้านห้องน้ำต่างๆนะครับหรือสถานที่ที่คุณต้องการใช้งานนะครับพี่มินและพูดถึงวัสดุต่างๆเป็นไงบ้างครับพี่มิน
แข็งแรงทนทานแน่นอนค่ะพี่คิวบอกเลยว่าผลิตจากพลาสติก
อ่า
เอ บี เอสนะคะตัวนี้
โอ้ ครับผม
คุณภาพความแข็งแรงความยืดหยุ่นเนี่ยทนทานแน่นอนอายุการใช้งานได้ยาวนานค่ะและนอกจากนี้ค่ะพี่คิวอย่างที่บอกว่าเป็นระบบอัตโนมัติเนาะ
ครับ
การใช้เนี่ยเราจะใช้ถ่านอัลคาไลน์เช่นกัน
อ่า
จำนวนสี่ก้อนภายในบอกเลยประหยัดไฟฟ้าในการใช้งานเลยค่ะพี่คิวและนอกจากนี้ค่ะพี่คิวสามารถบรรจุของเหลวย้ำกันอีกครั้งเลยเห็นจิ๋วอย่างนี้นะคะ
ครับพี่มิน อ่า ครับผม
บอกเลยบรรจุได้อยู่ที่ประมาณหกร้อยมิลลิลิตร
โอ้โห
เลยทีเดียวขนาดจะประมาณโอ้โหใหญ่กว่าฝ่ามือพี่มินนิดนึงเนาะประมาณฝ่ามือเลยนะคะตัวนี้
อ่า ก็เรียกได้ว่าใช้งานได้อย่างนานเลยไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆนะ
นานเลย